ชมเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท รุ่นแรก สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรามีสองเหรียญมาให้ชมกันนะครับ ครับ ก็ สำหรับ เราจะชี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้จะมีจุดนะครับ สองจุดนะครับ สองจุด อ่าสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็รอยจานเต็มไปเลยนะครับ เอามาให้ชมครับสำหรับเหรียญรุ่นแรก สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ สร้างที่วัดบ้านธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดเขียนว่า สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉลองอายุมงคล หกสิบสี่ ปีนะครับที่สำคัญนะครับรอยตัด เนี่ย รอยตัดข้างตัวนี้ นะครับจะปิ้นออกมานะครับ เนี่ยปิ้นออกมาเลย สำหรับรอยตัด นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ดูครับดูชัดๆครับ เนี่ยตรงนี้จะปิ้นออกมาเลย โผล่ออกมาเลยนะครับเรามีสองเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ แล้วจะให้ชมอีกเหรียญหนึ่งนะครับสำหรับข้าง ข้างที่ตัดนะครับ สำหรับรุ่นแรก ก็คงจะปลอมยากครับไม่ปลอมเพราะดูครับรอยจานเห็นไหมครับเนี่ย ตรงตัดตัวเนี้ย นะครับเนี่ยจะปิ้นออกมาเลย เนี่ยโผล่ออกมา ข้างที่ตัด เห็นไหมครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ เนี่ยตรงนี้ สำหรับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นจานเตรียมนะครับอันนี้เป็นเหรียญเดิมๆ นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รอยจาน ตามเหรียญนะครับ เนี่ยตรงข้างนะครับ ถือว่า มีสองเหรียญ แล้วมาดูได้เลยครับเหมือนกัน เนี่ยตรงรอยตัดเห็นไหมครับ รอยตัดข้างเหรียญ เนี่ย แล้วก็รอยจาน นะครับเนื้อเก่าๆอย่างนี้เนื้อทองแดง รอยจานตามเหรียญ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด